ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนาย เข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนายน ก็ต้องบอกเลยว่าในสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนนั้น ดูเหมือนว่าหลายสิ่งหลายอย่างยังคงต้องนิ่ง ยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หรือติดขัดมากนัก ดวงชะตาของชาวราศีกันย์จะมีการปรับขยับปรับเปลี่ยนอย่างที่ท่านนั้นได้สัมผัส หรือแม้แต่กระทั่งบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมิถุนายน โฟกัส กันไปเลยที่สัปดาห์ที่ 2 จะเกิดเรื่องราวต่างๆ หรือแม้แต่จะมีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นในช่วงนี้ ไปจนถึงสิ้นเดือน เรียกได้ว่าวันที่ 9 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกันย์ หลายสิ่งหลายอย่างจะเกิดการเปลี่ยนแปลง พบเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ท่านรอ มีโอกาสพบเจอ มีบางเรื่องที่ท่านกลัวที่ท่านไม่อยากจะพบเจอ ก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นให้ท่านได้แก้ไข ให้ท่านได้ปรับปรุง ก็ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ไป จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายน เป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลง และถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลายสิ่งหลายอย่างนั้นต้องใช้สติ ต้องใช้เหตุผล ชาวราศีกันย์ ดวงชะตาของท่าน นับแต่นี้ไปจนถึงสิ้นเดือน จะเป็นในทิศทางใด ไปรับชม รับฟังกันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนาย เข้าสู่ดวงชะตา สำหรับในคลิปนี้ ชาวราศีกันย์ต้องบอกว่าดวงชะตาท่านค่อนข้างที่จะเป็นหนึ่งเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกับดวงชะตาท่านเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานดวงของท่านนั้นเริ่มมีปรับขยับ รวมไปถึงการที่ดาวใหญ่มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่าน รวมชาวราศีกันย์ขอให้ท่านโฟกัส สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ช่วงในระยะเวลาถัดจากนี้ไป ถือว่าท่านจะพบเจอกับเรื่องราวต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ท่านนั้นรอคอย เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องต่างๆ รอบตัว รวมไปถึงเรื่องที่ท่านระแวงอยู่ เรื่องที่ท่านพยายามไม่ให้เกิด หลีกเลี่ยงมีโอกาสจะเกิดขึ้นให้ท่านต้องแก้ไข ก็ถือว่าเป็นช่วงถัดจากนี้ไป มีสติอยู่กับตัวจะทำอะไร จะคิดจะอ่านจะพูดจะจาอะไร ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังมากพอสมควร บางเรื่องบางสิ่งก็ถือว่าดี ก็ถือว่าใจหาย แต่บางเรื่องบางสิ่งอาจจะเกิดเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง ก็เล่นเอาตัวท่านนั้น ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อย พอตัวเลยทีเดียว สำหรับการงานของชาวราศีกันย์ ในช่วงสัปดาห์ที่2ของเดือนมิถุนายน ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับงานที่หลั่งไหลเข้ามาค่อนข้างที่จะมาก เต็มหน้าตาก็ขอให้ท่านนั้นแบ่งเวลาจัดสรรเวลาให้ดี ระมัดระวังงานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำ หากจะทำให้เสร็จก็ขอให้หลุดมือให้ขาดมือไปเลย ระวัดระวังการที่ท่านทำงานแบบไม่รอบคอบ หรือแม้แต่พบเจอกับอุปสรรค พบเจอกับปัญหาต่างๆ แล้วท่านก็ปล่อยผ่าน คิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆ ก็ไม่น่าที่จะเป็นปัญหา ระมัดระวังปัญหาเล็กๆน้อยๆนั้น จะตีกลับให้งานของท่านนั้น ต้องวนกลับมาหาท่านอีกครั้ง ต้องมาแก้ไขต้องมาเคลียร์ ทำงานรอบเดียวให้จบ ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในข้อนี้เอาไว้ และในช่วงถัดจากนี้ไป งานที่ท่านจะทำส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากงานของแรงงานของคนอื่น ที่ตัวท่านนั้นจำเป็นต้องเข้าไปรับผิดชอบ เข้าไปช่วยเหลือก็เหมือนกับเพิ่มภาระหน้าที่กับตัวท่านเอง สิ่งนี้ก็ขอให้ท่านบริหารเวลาให้ดี ระวังงานหลักงานประจำงานของท่านจะติดขัด เพราะการที่ตัวท่านไปช่วยงานคนอื่น ก็ขอให้ท่านระมัดระวัง และในช่วงถัดจากนี้ไป ของเดือนมิถุนายนจะมีอะไรมาดลจิตดลใจ ให้ชาวราศีกันย์นั้นคิดแตกต่างไปจาก อื่น ตัวท่านนั้นอยากทำอาชีพเสริม อยากทดลองงานใหม่ๆ หรืออยากเปลี่ยนสายงาน รวมไปถึงอยากมีความก้าวหน้า อยากมีความสำเร็จมากกว่าที่เป็นอยู่ ก็ถือว่าเปรียบเสมือนเป็นการปลุกไฟในตัวเอง ในช่วงถัดจากนี้ไป จะเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดตัวท่านนั้น จะมีความคิดเกิดขึ้น และตัวท่านนั้นเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดี เกี่ยวกับความมั่นคงที่จะเกิดขึ้น แต่ต้องยอมรับว่าหากความคิดนี้เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ ชาวราศีกันย์ ตัวท่านค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นมีความคิดแบ่งเป็นสองฝั่ง ส่วนหนึ่งนั้นต้องทำงานหลัก ทำงานประจำ อีกส่วนหนึ่งตัวท่านก็จะพยายามค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม ท่านจะเหน็ดเหนื่อยพอสมควร ก็ขอให้ท่านแบ่งเวลาให้ดี ระมัดระวังงานหลักงานประจำของท่าน จะเกิดปัญหา แบ่งเวลาให้ดี แบ่งเวลาให้ถูก ให้ควร และนับแต่จากนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องที่ท่านนั้นอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิม แต่ตัวท่านนั้นก็ต้องเหน็ดเหนื่อยสักนิด แต่เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างภาพรวม ปลายทาง จุดหมายปลายทางนั้นสำเร็จ และสวยงดงามอย่างแน่นอนค่ะ ในช่วงถัดจากนี้ไป ชาวราศีกันย์ก็ขอให้ท่านระมัดระวัง จะมีบางเรื่องบางสิ่งที่ท่านนั้นกลัวหรือระแวง มีโอกาสจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับงานของท่าน ในช่วงถัดจากนี้ ตัวท่านนั้นระมัดระวังมีโอกาสที่ตัวท่านจะกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือแม้แต่เรื่องขอเลี้ยวขอแรง เป็นธุระให้กัน นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อให้ดวงการเงินของท่านนั้นเปิด สำหรับวันนี้ช่องใบบัวบุญ channel กราบสวัสดีค่ะ